ลูกเร็วๆสิจ๊ะ อ๋อโอเคแม่ แม่แน่ใจเหรอว่าใช่ที่นี่อ่ะ แน่ใจสิ แล้วแม่เพิ่งมาที่นี่หรือเปล่า ให้แม่เคยมาแล้วจ้า แม่เคยมากับยายลูกน่ะ อ๋อ น่าเสียดายจังนะคะ พ่อไม่ได้มาด้วย ก็แม่ก็คิดอย่างนั้นแหละจ้ะ อ้าว สวัสดีจ้ะ มาแล้วเหรอ ฉันมาก่อนเธอแป๊บหนึ่ง อ๋อสะ พ่อลาด้วย อืม นี่ลูกสาวฉันนะ เขาชื่อโบจ้ะ อ๋อ สวัสดีจ้ะโบ สวัสดีค่ะ แล้วนี่ใครเหรอ อ๋อ นี่ลูกสาวฉันเหมือนกัน แต่เขาโตแล้วน่ะ เขาเป็นพี่โต นี่พิงค์นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีจ้า หนูน่ารักจังเลย โอ้ย ฉันยืนไม่ได้ อ้าว โอ้ย ช่วงนี้ขาไม่ค่อยดี อ้าวโอ้ย ก็เดี๋ยวฉันจัดที่ก่อนนะ ก็เธอเอาอะไรมาบ้าง ก็พวกผลไม้เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวฉันวางนี่ลงไป ฉันเอาน้ำเปล่ามาสองอัน อ๋อใช่ น้ำเปล่ากับน้ำส้ม โอ้ย แต่ก้าฉันหมดแหละ อืม มีแต่ของน่ากินนะ แย่จังฉันเอามานิดเดียวอะ ก็น่าจะเป็นแครอทนะ ฉันคิดว่า หรือไม่ก็พริกหวานอะ ว้าว แล้วก็กล้วยกับแอปเปิ้ล อ๋อ แล้วก็ข้าวโพด มากินกันเถอะ ฉันว่าฉันจะกิน เอ่อ ผลไม้ ผมว่า ผมจะกินใบไผ่กับ อันนี้ อืม กลิ่นหอมดีจัง แม่ให้หนูกินอะไร ตามใจลูกเลยจ้ะ นี่ โอ้ยฉันว่าฉันนั่งบนผมดีกว่า อืม เอ้า แตงโม อืม ฉันว่าฉันกินน้ำเปล่ากับ อะไรอ่ะ อืม อันนี้แล้วกัน ดูน่ากินดีอ่ะ หนูว่าหนูจะกิน ใบไผ่กับ อันนี้ อ้าว นั่นของแม่นะ อ๋อ ขอโทษค่ะ หนูหยิบผิด นี่ก็น้ำเปล่าหนูสิ นั่นน้ำส้มจ้ะ ก็กินกันเถอะ งาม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 โอ้ยอ้าว โอ้ย ขาไม่ค่อยดีเลย เมื่อกินอาหารเสร็จ โอ้ย วาย ทำไมเรากินกันล้มเละตุ้มเป๊ะแบบนี้เนี่ย ไม่รู้สิ ก็ให้ลูกเราไป วิ่งเล่นแถวนี้ไหม ก็ดีนะ ส่วนเราก็นั่งคุยกันไหม โอเค เด็กๆไปเล่นได้เลยนะจ๊ะ ใช่จ้ะ ไปเล่นได้เลยนะ เย้ ระวังหกล้มด้วยนะจ๊ะ ก็ทำไมสามีเธอทำไมสามีเธอไม่มาด้วย เขาติดงานออฟฟิศน่ะ อ๋อ สามีฉันไม่ติดงานอะไรเลยเพราะว่าเขาทำงานในห้องสมุดแล้วก็เขาเป็นดารา อ๋อดีจัง เออแต่ผมว่าผมจะเลิกเป็นดาราแล้วนะ อ้าวเหรอไม่เป็นไร ฉันว่าคุณอยู่ปกติก็ดี เอาวิ ฉันขอไประบายอารมณ์ก่อนนะ เออ สภาพคุณ เธอยังดีอยู่ไหม ก็ช่างเขาเถอะ เขาก็เป็นอย่างนั้นตลอดแหละ อืมก็เหรอ โอเคฉันระบายอารมณ์เสร็จแล้ว ดีขึ้นบ้างไหมคุณ โอเค เลิกทำหัวสั่นได้ไหม อ้าวทำไมฉันชอบอ่ะ ก็ฉันเห็นแล้วเวียนหัว อืมเหรอฉันเลิกก็ได้เออแต่ฉันเลิกไม่ได้ เอ้าอะไรของเธอเนี่ย อืม ฮ่า อ้าคุณมันเป็นอะไรวะ ฮะเมื่อกี้ที่ทำอะไรไป อ๋อฉันคงปี๊ดแต่จงไม่ได้สติ เออเออ เออ ขอโทษทีฉันปี๊ดแตกมาก ฉันว่ามันเริ่มมืดแล้วนะ หรอ เรา ฉันว่าฉันจะกลับบ้านแล้วล่ะฉันก็เหมือนกันคุณกลับบ้านกันนะ โอเคคุณ เด็กๆจ๊ะ มาทางนี้หน่อยเราจะกลับบ้านแล้ว คุณน้าเขาน้องเขาหลับไปแล้วนะคะ อ้าว ไม่เป็นไรจ้า <laughs> เขาก็ขี้เศร้าอย่างนี้แหละ อ้าย เหรอคะ บายบายนะ ฉันคงต้องกลับแล้วอ่ะ โอ้บายบาย เดิม เอ๊ะ บ้านเราก็อยู่ใกล้กันนี่ กลับด้วยกันไหม เออ จริงด้วย ฉันลืมไปเลย ห่างกันแค่ สอง เออ ไม่กี่กิโล ฉันว่ามันก็ไกลนะ ช่างเถอะ ก็กลับบ้านกันเถอะลูก โอเคค่ะแม่ ว้าย เธอลืมตะกร้า เออขอโทษ กลับมาเถอะคุณ โอเค อืม เอาลูกใส่ตะกร้า เฮ้ย คิดง่ายๆอย่างนั้นเลยคุณ อืม